สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เยนนี่ก็จะพาเพื่อนมาแกง แกงเห็ด แกงเห็ดแชมปิยองนะคะ แกงหน่อไม้นะคะ แกงเปรอะนะคะเพื่อนๆ เครื่องปรุงก็มีเห็ดนะคะ เห็ด เห็ดแชมปิยองนะคะ แล้วก็ หน่อไม้ หน่อไม้แช่แข็งนะคะ เดี๋ยวเยนนี่ก็จะเอาไปต้มทั้งแข็งๆแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าปล่อยให้น้ำแข็งละลายหน่อไม้มันจะฝ่อนะคะเพื่อนๆ ก็คือเอาลงไปต้มในน้ำเดือดๆเลย ตอนที่เป็นแข็งๆอย่างนี้นะคะแล้วก็มีมันนะคะ หัวมันนะคะ มันเทศแล้วก็มันฝรั่งนะคะ แล้วก็บวบนะคะ เพื่อนๆบวบญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ก็จะเอาลงไปต้มในน้ำเดือดๆเลยนะคะ แล้วก็มีใบยะนางแช่แข็งนะคะ วันนี้เย็นนี้ก็มีชะอมแช่แข็งด้วยนะคะเพื่อนๆ มาดูกันค่ะ ก็จะเอานี่ลงไปไปต้มต้มแบบนี้เลยนะคะเพื่อน ลงไปในหม้อหม้อก็เดือดแล้วนะคะ ก็จะเอาลงไปทั้ง แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ลงในน้ำเดือดเลยนะคะเพื่อน เห็นไหมคะ เราก็เตรียมหน่อไม้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ เห็ดก็ อันใหญ่ๆเลยนะคะวันนี้ big size นะคะ วันนี้เราจะแกงแบบ big size นะคะทุกอย่างจะเป็นแบบ big big นะคะ ตอนใหญ่ๆนะพี่น้องนะคะ หน่อไม้ก็ตอนใหญ่ๆนะคะเห็ดก็ตอนใหญ่ๆนะจ๊ะ ยานางก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เขียวเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ผักลงไปนะคะเพื่อนๆ ใส่หน่อไม้ลงไปนะคะเพื่อนๆแล้วก็ มันเทศนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ มันฝรั่งนะคะแล้วก็เห็ดลงไปนะคะ จะใส่มันฝรั่งลงไปนะคะเพื่อน ก็ ใส่เห็ดนะคะ อันนี้ก็ผ่าก่อนนะคะ บิ๊กไซส์ไปเลย ใส่ลงไปหมดเลยนะคะ ให้สุกไปพร้อมๆกันเลย เต็มหม้อ ไม่เคยคิดจะแกงอะไร เยอะๆแต่ว่ามันก็เยอะทุกทีนะคะเพื่อนๆอันนู้นหน่อยอันนี้นิดอันนี้หน่อยนะคะ ก็จะออกมาเยอะแบบนี้นะคะ เยอะมากเลย อันนี้คือยังไม่ได้ใส่ข้าวเบือนะพี่น้องนะคะยังไม่ได้ใส่ข้าวเบือนะจ๊ะ อันนี้คือเห็ดแชมปิญยองนะคะเพื่อนๆที่เห็นดอกใหญ่ๆคือเห็ดแชมปิญยองนะคะแต่ที่บ้านเราไม่รู้เขาเรียกเห็ดอะไรนะ นี่เขาจะปลูกในฟาร์มนะคะเพื่อนๆเห็ดแชมปิญยองเนาะ ที่เขาไปทำเห็ดกระป๋องนะคะที่ว่าตอน เอ่อช่วงตรุษจีนเนาะคนจีนเขาก็จะเอาไปใส่ใน ในต้มจับฉ่ายนะคะเห็ดอันนี้นะคะคือจะเป็นเห็ดกระป๋องนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูตอนใกล้สุกแล้วนะคะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะมีเกลือแล้วก็ผงปรุงรสนะคะแล้วก็ น้ำปลานะคะ ใครมีปลาร้าเยอะๆก็เอามาบริจาคยายนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆยายนิดไม่มีปลาร้านะคะเพื่อนๆมีอยู่ขวดนึงก็ตำตำแตงตำ ส้มตำก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ไม่ได้ไปซื้อใหม่นะคะเพื่อนๆยังไม่ได้มีเวลาไปซื้อนะคะ รับจะรับบริจาคปลาร้าด่วนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่เกลือนะคะเพื่อนๆใส่เกลือนะคะ ผงปรุงรสนะคะ สองช้อนชานะคะ หรือหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆไม่มีปลาร้าไม่มีปลาร้า สีแซ่บนัวอยู่บ่เนาะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ เดี๋ยวก็จะใส่ผักชะอมนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้ก็มีชะอมแช่แข็งนะคะเพื่อนๆชะอมแช่แข็งนะคะแมงลักแช่แข็งนะคะแล้วก็จะใส่ ลูกโดดลงไปนะคะ ใส่ลูกโดดลงไปแล้วก็จะใส่ ชะอม ชะอมในที่นี้คืออันนี้คือก้านมันนะคะก็จะใส่ลงไปเพื่อความนัวนะคะเพื่อนๆ เพื่อความนัวแต่ว่าคงจะเหม็นมากเลยนะคะ ฝรั่งคงโอ้ตายตาย กลิ่นออกเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ตายแล้วตายแล้วนะคะ กินเยอะแยะมากมายเลย ทำยังไงได้เนาะก็ เราอยากจะกินนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็คือ ชะอมที่เป็นที่ยนิดแช่แช่ช่องแข็งไว้นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ต้มแล้วก็เอาไปแช่ไว้นะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะใส่ข้าวเบือลงไปนะคะเพื่อนๆ ใส่ข้าวเบือลงไปจะได้น้ำเข้มข้นนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอกทำไมใส่ทีหลังยายนิดลืมนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้ยตายลืมใส่ข้าวเบือ เดี๋ยวก็จะใส่ผักอีตู่ลงไปแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ อร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะใส่ใบแมงลักลงไปนะคะ นี่คือใบแมงลักแช่แข็งนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ มาทานกันเลยนะคะเดี๋ยวจะตักใส่จานเสิร์ฟนะจ๊ะ แกงเปรอะก็เสร็จแล้วนะคะแกงแกงเปรอะเห็ดแชมปิยองนะคะเพื่อนๆอร่อยแซ่บนัวมากเลยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆแกงแบบ big size เลยนะคะวันนี้นะคะแกงเห็ด big size นะคะเพื่อนๆมาดูเอานะคะ หน่อไม้ก็ชิ้นใหญ่ๆเห็ดก็ชิ้นใหญ่ๆนะคะทุกอย่างใหญ่โตใหญ่โตนะคะ มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆนะคะ ขอฝากช่อง Saminya and Elisabet Pha Seab ด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงมีแต่ความสุขนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะทำคลิปอะไรออกมาก็ขอให้ดังๆปังๆกันทุกคนนะคะเพื่อนๆนะคะสายขาวนะคะเพื่อนๆ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆอีกสักสิบปีก็คงจะมีคนดูเยอะๆนะคะก็กะไว้ประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆเราเดินในทางที่ถูกต้องนะคะ ไม่แปะไม่แปะไม่อะไรทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนคนดูก็วันละไม่กี่คนนะคะเอา เอฟ ซี ตัวจริงนะคะ รักกันนะคะหักแพงแบ่งปันนะจ๊ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ มาทานด้วยกันมาทานด้วยกันจ้านะคะ ดูกันแกงเปรอะนะคะแกงเปรอะเห็ดแชมปิญยองนะคะเห็ดแชมปิญยองนะคะ